สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมตอนนี้เฮาอยู่กับอาจารย์สิงห์นะครับมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์สิงห์เนาะพี่น้องนะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับทางอาจารย์สิงห์ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะครับและขอบคุณทางช่องบ่าวเท่า ชาแนลแม่หมูพาโชคที่ส่งนำตัวเลขแนวทางนะครับมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผมบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันนะครับว่าตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์สิงห์
กำลังวันนะครับกำลังวันวันศุกร์นะครับวันที่หกมีสามมีห้า
สิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาติดตามรับชม
เด่นประจำวันเก้าเจ็ดแปดครับผมนี่ครับสูตรเต็มครับ
รับฟังไปพร้อมๆกันเลย นะครับผม
โค้งสุดท้าย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่แม่นมาเทื่อหนึ่งนี่เนาะ
มาแล้ว
มากันยังเก่าสุดเก่า
แม่นครับมาเพราะว่าโค้งสุดท้ายได้อาจารย์
ครับ
มาให้อาจารย์ย้ำให้อีกที่หนึ่งเพราะว่าอาจจะลง
ฮะ
ลงไปโดนแล้วลืม
เนาะ
อย่าลืม
อืม
มันโดนเนาะ
อย่าลืม
<laughs> ค่ะ
มาโดนมาตะกอนมูคนนี้ครับผม
แม่นแม่นแม่น
เออก็เลยมาย้ำให้อีกที่หนึ่ง นะครับมาย้ำให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งโค้งสุดท้าย
ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าบ่น่าสิมา
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับคุณแม่
ไปไสมา
วิ่งยังตัวเก่าปะครับ
วิ่งตัวเก่าครับ
ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
วิ่งบนหนึ่งกับสอง
ครับ
อืมหนึ่งห้าหกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดผมเน้นตัวนี้แหละ
เน้นตัวนี้เลย
เน้นตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
เลขวิ่งงวดที่แล้วนี่ให้ศูนย์กับหนึ่งนอกจากเนาะบน
ศูนย์กับหนึ่ง มาศูนย์
มาศูนย์นะพี่น้องเนอะเลขวิ่งก็ยังแม่น
ตัวนี้
อ่า
เอาไปประกอบได้เลย
หาจับใส่เอา
เออ แต่ว่าเลขผมมักแห้งที่สุดก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
มักเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
แต่ว่าหลักร้อย ถ้าพลาดสามกับแปดนี่มันสิเป็นสองนาทีเด้
สามกับแปดจะเป็นสองกันที่
อืม
บ่เป็นเก้าบ่ลักลอยอาจารย์
บอ
เก้ามาสองงวดเลยเด้
ครับตัวเก่าเป็นตัวรอง
เก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับหลักลอยมาสองงวดติดแล้ว
เออ เออ
เก้า
เด่นมาก
เด่นมากมีเด่นมากความเด่นจัด
ห่วยเอา เอฟซีถือกันเท่าออกมาถือว่าห่วย
<laughs> เออ อืม เด่นมากคือตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยครับ
อ่า อ๋อท่านผู้ชมอาจารย์ นี่ครับสามตัวให้เด่นมากที่จริงในวง
ที่แรกฟันตัวนี้แหละ
สามเจ็ดหนึ่ง
แต่ผมอยากหลักร้อยเปลี่ยนไม่เป็นตัวนี้
หลักลอยยานมาเป็นสอง
ครับ
อ่า
ตัวทาเลนกับเลนคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วก็สามกับสองใส่หนัก
ครับสามกับสองใส่หลักร้อย
แปดนี่เป็นตัวร่องหลายอยู่
แปดเป็นตัวร่อง
ครับตัวให้เน้นตัวนี้
ครับท่านผู้ชม เลขวิ่งแม่นๆของอาจารย์สิงห์นะครับวิ่งบนหนึ่งกับสองนะครับวงกลมให้เลขอาจารย์ว่าหนึ่ง
หนึ่งครับ
ถ้าคู่เดียวคู่เด็ดๆคู่เดียวคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ
นะครับหลักร้อยอาจารย์ว่าให้จับสามกับสองใส่
ทเออเท่านั้นนะ
อ่าแปดก็คือจะมาร่องเท่านั้น
มาลองมาลองครับ
มาร่องเท่านั้น นี่ครับผม
แต่ว่าส่วนมาก
สามเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
ส่วนมากเล่นคุยกับรถ
ครับ ถ้าเต็มชุดนะครับหนึ่งกับมีหนึ่งหาหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม
เออ
อ่าผู้ใดมักนะครับดับสิบแม่นๆดับสิบบนศูนย์ ดับหน่วยบนแปดกับหกเด้อพี่น้องเด้อดับหน่วยบนแปดกับหกนี่คือชุดบน
แต่ว่าหนึ่งมาได้คือมาหน่วยเด้
หนึ่งมาได้มาหน่วย
มาสิบเป็นตัวรองซื้อ
ค่ะ
ครับมาสิบ
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาถามอยู่ว่าแปด ดับหน่วยบนเป็นหยังคือมีหนึ่งแปดค่ะว่าซั่น
เพราะว่าเพราะถ้าถ้าผมสิเขียนห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งไปมันสิ
กับ กับไส้เอาเด้อพี่น้อง
เออ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น จะเป็นแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เออ
อ่าเพราะว่าพี่น้อง
แต่ว่าผมฟันหนึ่งนี่หนึ่งมาได้สิบกับหน่วยผมเน้นไปที่หน่วย
อ่า ครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าตัวนี้บังๆไว้ซื่อๆดอก
อ่า
อ๋อค่ะ
เน้นไปที่หน่วยท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ว่าแปดหนึ่งเห็นบ่ให้เป็นแปดหนึ่งนี่พี่น้องว่าแปด
เออ นี่นี่สังเกตสอง
อ่าสังเกต
สังเกตสองคู่นี่แหละ
อ่า
ผมไม่ได้ผมนึกไม่ได้นะ
ครับ
เออ
นี่ครับตัวนี้คือจะเป็นแปดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
เออ
หนึ่งเน้นหลักหน่วย
ค่ะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งไปเลย
อ่าห้าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งอยู่ท้ายว่าไงไป
อ่า หนึ่งอยู่หลักหน่วย
เออตัวเอาหนึ่งมาเซนาไปบางๆไปจังหน่อย
เอาขีดขีดเขียนเป็นแปดหนึ่งให้เพิ่นอยู่ในนะอาจารย์ขีดตัวนี้ว่าเดี๋ยวเพิ่นจะงง เอฟ ซี เพิ่น
เออ
สังเกตดีดี
เอา
อ่า
ทางเพิ่นก็ว่าอยู่
หรือลบออกก็ได้อาจารย์เขียนให้เพิ่นไหม
เออลบเนาะลบเนาะ
อ่า
อันแปดดับหน่วย
เอา
อ่า
ละหน่วยอันบนเป็นหยังคือมีหนึ่งแปดซั่นเพิ่นว่า
อ่า
ครับ
เอาเป็น
เนาะแล้วจะสังเกตเนาะ
แปดหนึ่งเพิ่นสังเกตดีดี เอฟซี เพิ่นสังเกตเบิ่งดีดีผู้เขาเจ้าตั้งใจเบิ่ง
เออ
นะครับ
เออเด้อ
ไปกินข้าวสามพันว่าซั่น
โอ้
ลูกสาว
แม่แม่แม่อย่าบอกออกทีวีออกทีวี
เอามันกลับไปหรอแม่ เออ
อย่าบอกอย่าบอกแม่บอกเรื่องเลขอย่างเดียว
เล็กๆเนี่ย
เอออย่างอื่นอย่าบอกคลั่ม
เออ
<laughs>
โอ้
เอา
เอา
เอาแล้วซะนี่
อืม
หนึ่งให้เน้นรักหน่วยนะอาจารย์
เอ๊ะ
อ่า
เอา
อ่า
นี่ไม่ต้องถือสูตรมัน
ครับ
ค่ะ
อืม
เออถือระบาดนี่
ถึงแล้วเอา
เออถือแล้วถือแล้วถือแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี เสียว่าเอาดับมันขึ้นมาอยู่หน่วยอยู่คือซับเสียซับสนไป
ครับ
เออพระเจ้าสังเกตเนาะ
ครับ เอาท่านผู้ชม
เอาไปตามล็อกตามสูตรนี่ละ
เขียนให้แล้วนะครับอาจารย์คือว่าหนึ่งให้เน้นอยู่หลักหน่วย
เน้นอยู่หลักหน่วย
นะครับผมอ่า ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเน้นที่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออเกียรหนึ่ง ครับผม เออ
ดับสิบบนศูนย์ดับหน่วยบนแปดกับหกเน้นคักๆขึ้นนี่ครับ สองเจ็ดหนึ่งเด่นมาก กับสามสามเจ็ดหนึ่งเอาชุด
ครับฮาเรียนสองคู่นี่แหละครับ
ครับผม
นี่ ตัวดับสิบบนดับหน่วยบนนี่ก็ยัง
ครับยังเหมือนเดิม
ยังใส่ได้อยู่
เอาชุดล่างครับอาจารย์
จุดหลังเนาะ อ้าวหลัง
นี่แหละอย่าเผลอได้พี่น้องเด้อของอาจารย์นะครับ
มันมันจะ
เออเพราะว่าเบาเถากระตามมาสู่งวดเพราะว่าเผลอบ่ได้นะครับมา
เพื่อนี่ไปเลยบ่
อ่ามันต้องเข่าแท้ละงวดนี้งวดนี้หั่งเป็นตะเข่าพี่น้อง
แมนอยู่แมนอยู่
อืม งวดนี้ วิ่งล่าง
เออ
ศูนย์กับเก้าเด่นที่ศูนย์พี่น้อง นี่คือเต็มชุดของอาจารย์เพิ่น
ศูนย์ห้าสามห้าเด้อ
อ่า
ศูนย์ห้าสามเพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวหนึงก่อน
ครับ
ศูนย์ห้า หามาหลักหน่วย
หามาหลักหน่วย
เออ
อ่า
เอา
เอา
เน้นตัววงนี่ละ
เน้นสองตัวบ่บัดนี้
เออเน้นสองตัวบัด
เน้นให้สองตัว
เออ
เอาสามคือดับหลักสิบขึ้นมาขึ้นมาสามอาจารย์เห็นบ่ล่ะอ่าน
โอ้ โห เห็นบ่บาดนี้
โอ้ยเนาะ
อ่า
เอาอีกแล้วมัน
โอ้ มันจะเป็นหา
เอาเขียนเอาอ่า
เอ้ย
อืม
ดับอยู่ยังบนหนาสีมาเด้เนาะ
อ่าดับอยู่เด้ครับผม
เออแม่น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 
เออ
เออ โอ้ยก็เป็น
สามกับหนึ่งดับหลักสิบ
มันต้องตีลังกานี่ไหมเฮ้ย
ต้องเป็นห้าสาม
เออ
ค่ะ
ต้องกลับซีกออก
อ่าเอาท่านผู้ชม
เออบ่ให้มันอยู่ตัวดับ
อืม
เออ
เพราะว่าดับสิบล่างสามกับหนึ่งพี่น้องเป็นไปได้คือหาสาม
ครับผม เออ
นะครับ
ศูนย์ห้ากับห้าสาม
ศูนย์ห้ากับห้าสามล่าง
สี่ตัวครับ
เก้าสอง
ลอง
ลองศูนย์เก้า
ครับผม
อ๋อ แบบเด่นมาอีกครั้งหนึ่งหาสาม
เออเท่านั้นแหละ
สามห้าแต่ว่าอยู่ในชุดนี้บ่มีที่อาจารย์บ่บ่มีติดบ่มีติดศูนย์กับเก้าเด้
เออบ่บ่มีบ่มีเพราะตัวนี้ตัวตัวคัดเลย
ตัวคัดมาบ่
เออคัดเอาขึ้นเวทีเป็นคู่เอกเลย
อืม ครับผม
เออ
เอาล่างนะครับเนาะล่างเด่นศูนย์นะอาจารย์เด่นศูนย์
อืม เออ เออ
นะครับศูนย์กับเก้ามาด้วยกันได้คือมาตัวรองเห็นป่ะครับผม
เออ ครับครับ
เด่นศูนย์รองเก้า
เออ
นะครับ <coughs> แล้วก็ให้ห้าสาม อืม เอานี่ชุดบนชุดล่าง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อชุดบนชุดล่าง นะครับบนเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งล่างเน้นอยู่สองคู่ศูนย์ห้ากับห้าสาม นะครับตัวรองคือเก้าสองกับศูนย์เก้านี้นี่คือชุดเต็มล่างได้พี่น้องเด้อหาผู้ใดมักได้ชุดเต็ม ถ้าผู้ใดชอบเลขวิ่งกับวิ่งบนเด่นหนึ่งรองสองวิ่งล่างเด่นศูนย์รองเก้า นะครับสามตัวเน้นๆคือสามเจ็ดหนึ่งกับสองเจ็ดหนึ่งเด่นมาก เห็นไหมครับอาจารย์ว่าเด่นมากแคปหน้าจอไว้ครับชุดบนชุดล่างอาจารย์สิงห์ นะครับผม ย้ำแล้วโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายเน้นคักคือสองเจ็ดหนึ่ง
ครับ
นะครับหลักล่างศูนย์หากับหาสาม
อืม
นะครับสามกับหนึ่งดับหลักหลักสิบล่างศูนย์ดับสิบบนนะครับผมผู้ใดมักเลขดับ นะครับเอาไปตัดเอา เนาะพี่น้อง นะครับชุดบนติดหนึ่งนะครับห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับชุดบนชุดเต็ม มีชุดล่างชุดเต็มเต็มสูตรก็จะมีหลายหลายคู่อยู่ครับแต่ว่าอาจารย์คัดให้มาเหลือสี่คู่ศูนย์ ห้า ห้า สาม เก้า สองกับศูนย์ เก้า นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจออาจารย์โค้งสุดท้ายแล้ว
อ่า
อืม หาได้โชคอย่าเผลอได้หน่อยอาจารย์เนาะ
ครับผมว่าหนึ่งหนึ่งยันมาก
เลข หนึ่งมันบ่
เออมั่นใจอยู่
สองเก้าหนึ่ง
ค่ะ
สองเก้าหนึ่งตีแม่
อืมเพราะ
เก้าหนึ่งกับเออเก้าหนึ่งกับไม่แห้งนี่ครับผม เออเก้าหนึ่งก็มาแรง
พอลูกชายกับฝัน
ฝันว่าจังเลย
ฝันว่า ผู้หญิงมีคุยว่าซั่น
อืม
แต่เก่ามันออก ถ้าบ่ห้าหนึ่งสี่ก็หกหนึ่งสี่ซั้น
ครับ
ลูกชายฝันว่า
ฝันว่าผู้หญิงมีเอ่อฝันว่าอ่าผู้หญิงมีอวัยวะคือผู้ชาย
เออ นั่นล่ะ <laughs> มันละว่า
เออ ฝัน ฝันว่าผู้หญิง
มันเคยฝันว่านี่มันเคยเป็นสิบสี่สิบห้าซั้นว่า
เออ เป็นสิบสี่สิบห้าอ่า
ครับ แต่เก่าฟอร์มหลัง
ลูก ลูกชายอาจารย์มันฝันไม่พี่น้องฝันว่าผู้หญิงแต่ว่ามีอวัยวะเพศของ
เออ มีอะไรว่า
ลูกชายใหญ่เด้บ่แม่น
ผู้ชาย
เออ
ลูกชายน้อย
ลูกชายใหญ่เออ
เออผู้ชายไง ผู้ที่มันเคยฝันแม่นนะ
เออ
อ่าเอาท่านผู้ชมขอบคุณอาจารย์พอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ
ครับให้โชคให้มาน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ